มาอีกแล้วจ้า หลวงพ่อ หลวงพ่อของเรานะคะ ยายวิมลศรีมาเที่ยวชมวัดตะเคราะห์ อำเภอคง วัดบ้านตะเคราะห์อำเภอคง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเมืองคงจ้า อำเภอคงนะคะ สวยงาม สวยงามน่าเที่ยวจ้า แวะมาชมนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมเหมือนยายวิมลศรี ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวชมบ้านวัดเพิ่นสวยงามเนาะจ้ะเนาะ วัดที่สวยงามแห่งอำเภอคงของเรา วัดหลวงพ่อคง เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวอำเภอคงนะคะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวอำเภอคงสักการะ มาเที่ยวมาเยี่ยมมาหาเนาะจ้ะเนาะ สวยงามตะการตานะคะ แดดร้อนนะคะ แดดก็ร้อน ยายวิมลศรีผ่านมา ก็เลยเที่ยวแวะชม วัดหลวงพ่อของเรานะคะ กราบสักการะท่านพ่อพญานาคนะคะ